สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวาดแฮมเบอร์เกอร์กัน เริ่มจากวาดตัวขนมปัง ผัก มะเขือเทศ เนื้อ แล้วก็ชีส วาดตามที่เพื่อนๆชอบทานเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาลงสีกัน อิงสีตามจริงเลยก็ได้นะคะ ขนมปังออกสีน้ำตาล ผักสีเขียว ชีสสีเหลือง มะเขือเทศสีแดง เราจะลงสีประมาณนี้เลย แล้วก็เติมรายละเอียดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความน่ารักตะมุตะมิ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ง่ายใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ คลิปหน้าเราจะมาสอนวาดอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้เราขอไปกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะ บ๊ายบาย